สวัสดีค่ะเด็กๆ น้าน้ำเองค่ะจำน้าน้ำได้ไหมเอ่ย วันนี้เมนูต้มข่าไก่ที่เด็กๆเคยรับประทานจำได้ไหมคะลูก ไปลงมือทำกันเลยค่ะ อ่าวัตถุดิบของเรามีกะทินะคะ แล้วก็มีหอมค่ะตะไคร้ใบมะกรูด มีเนื้อไก่เลือดไก่ แล้วก็มีแครอท มะนาว น้ำปลา น้ำตาลทรายนิดหน่อย แล้วก็ ผักชีไว้ตกแต่งนะคะ ขั้นแรกนะคะ เทกะทิใส่ในกระทะเลยนะคะ โอ้เดือดดีมากเลยค่ะ ตามด้วย ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดง เสร็จแล้วตามด้วย เนื้อไก่เดือดดีมากเลย ใส่เนื้อไก่ลงไปก่อนนะคะเด็กๆ ตามด้วยแครอท หั่นเต๋าค่ะ อ่าพอเนื้อไก่สุก เดี๋ยวดูสิเช็คอีกทีนึง พอไก่สุกแล้วเราก็ตามด้วยเลือดนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ แล้วเราก็จะมาเริ่มปรุงรสชาติเลยนะคะ เดี๋ยวคนทีนึง อ่าเนื้อไก่เลือดไก่แครอทสุกแล้วนะคะ เติมน้ำตาลนิดหน่อยค่ะ น้ำปลาหนึ่งช้อน น้ำมะนาวหนึ่งช้อน แล้วก็ชิมรสชาตินะคะ ยังไม่เปรี้ยวค่ะ เติมมะนาวนิดหน่อย เสร็จแล้ว ปิดไฟค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักชีนะคะ อ้าวต้มข่าไก่ของเราก็เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เตรียมจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆต้มข่าไก่เป็นยังไงคะ น่าทานไหมเอ่ยเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ